วันนี้แม่หมูกับลุงอ้วนนะคะ จะขับรถ อาร์ หกสิบ สแลช ทู นะคะ ขึ้นไปเที่ยวประเทศ Andore นะคะเอ่อตรงนี้ก็คือชายแดนของประเทศฝรั่งเศสทางตอนใต้ เขามีพรมแดนติดกับราชรัฐ Andore หรือประเทศ Andore นั่นแหละค่ะ และที่เห็นตรงหน้านี้นะคะ เขาคือ border ของฝรั่งเศสนะคะ และแล้วเมื่อเราขับผ่านไป หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ก็จะเข้าสู่ประเทศ Andore แล้วล่ะค่ะ ประเทศ Andore เขาเป็นประเทศที่สูงที่สุดในยุโรปนะคะเขาตั้งอยู่บนเทือกเขา Pyrénées เลย ความสวยงามของเขาสวยมากๆเลยนะคะ ประเทศนี้เขามีการเก็บภาษีที่ต่ำแล้วก็นักท่องเที่ยวนิยมจะขึ้นไปเที่ยว ชมความงามของเขาแล้วก็หาซื้อสินค้ากลับลงมาทางด้านล่างนะคะ เพราะสินค้าเขาถูกมากจริง ๆ เลยค่ะ ตามไปดูความสวยงามกันนะคะ เส้นทางบนเขาที่ปอตานะคะ เขาเป็นชุมชนชนบทของฝรั่งเศสนะคะ ตั้งอยู่ทางตะวันตกของเทือกเขา Pyrénées นะคะ แม่หมูกับลุงอ้วนเนี่ยจะไป